น้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านวินิจบุตรบุญปั้น ผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ
เจ้าค่ะ
เป็นไงครับอาการทางจิตของท่านวันนี้
อาการทางจิตของข้าพเจ้า เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมนะเจ้าค่ะ เป็นรอบแห่งการเจริญก็
สาธุ
ใน งานในเบื้องต้น พระเจ้าก็ ทำตามลำดับเข้ามาแล้วเจ้าค่ะ
ลำดับไหนครับ
งามใน คือตั้งแต่ขึ้นธรรมแล้วค่ะ ขึ้นธรรมจน6ขั้นตอน เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ งามในท่ามกลาง ก็เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรม เต็มรอบต่อเนื่องมาเจ้าค่ะ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนสำรวมจิตแล้วรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก แล้วข้าพเจ้าก็ กำหนดพระสูตรนะเจ้าค่ะ ตามลำดับ มาเจ้าค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ กำหนดรายละเอียด กำหนดพระสูตรนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ พระสูตร สัจจะสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุบุพพนิโรธสูตร พระสูตรปัญจารสูตร กำหนดพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ กำหนด พระสูตร สมาธิสูตรหนึ่งกำหนดพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนด สมาธิสุญญตวรรคจุลสุญญตสูตร กำหนด สมาธิ ยถาภูตญาณ สมาธิ กำหนดสมาธิ ยถาภูตญาณ
กำหนดสมาธิหรือกำหนดชื่อสมาธิ
กำหนดชื่อสมาธิ ยถา ภูตญาณสมาธิ กำหนดชื่อ สมาธิ ยถาภูตญาณ ทัศนะสมาธิเจ้าค่ะ
สาธุ
แล้วก็ กำหนดรายละเอียด ชั้นอเนนชา ว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลม ในวิโมกข์ข้อที่1ถึงข้อที่7ฌาน1ถึงฌาน8หยุดข้ามกระโดดสลับเจ้าค่ะ
สาธุเก่งมาก
ข้าพเจ้าก็ ทำ หยุดข้ามกระโดด สลับ จนชำนาญจิตแล้ว ข้าพเจ้าก็ เข้าสู่ระบบ สมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ระบบ สัพปริสภูมิระบบแห่ง เป็นสัตบุรุษเจ้าค่ะ แล้วเมื่อ จิต
สาธุครับ
เมื่อ นิวรณ์ห้าหลับแล้วค่ะ ข้าพเจ้าก็ เกิดปราโมทย์
ท่านวินิจท่านพอเสร็จตรงนี้พอหยุดข้างประโดดแล้วท่านก็ เมื่อเสร็จแล้วท่านก็เข้าไปสู่ระบบของการปล่อยวางธาตุเลยเนาะ
ข้าพเจ้าก็ ปล่อยวางธาตุเจ้าค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้ท่านพูดก็คือ
ลืมไปเจ้าค่ะ
ต้องปล่อยวางธาตุก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
พอปล่อยวางธาตุแล้วถึงจะเข้ามาสู่ระบบ
ปล่อยวางธาตุ จะ เข้าสู่ระบบเจ้าค่ะ
อินทรี ย์ภาวนาสูตรแบบอริยะนะ
เจ้าค่ะขออภัยเจ้าค่ะข้าพเจ้าลืมบอก
อ๋อครับ
ลืมพูดเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ ตอนนี้ก็คือเข้ามาสู่ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะจนกระทั่งมาเข้าสู่ระบบสัมมัตนิยามใช่ไหมระบบความถูกต้องใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สู่สัพพุทธภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษเชิญต่อได้เลยครับ
เมื่อเข้ามาแล้ว นิวรณ์ห้าหลับเจ้าค่ะ นิวรณ์ห้าหลับก็เกิดปราโมทย์ เกิดปราโมทย์มีปิติในใจ ก็ย่อมสงบ ใจว่ามันก็เสวยสุขนะเจ้าค่ะ สักพักหนึ่ง ธรรมไหลไปสู่ธรรมก็เข้าสู่ทุกขเวทนาเจ้าค่ะ
สาธุ
ทุกขเวทนาตอนนี้ก็เป็น ระดับอยู่ในปานกลางแล้วค่ะ แล้วก็ธรรมไหลไปสู่ธรรม ก็เข้าสู่อทุกขมสุขเวทนา เข้าสู่อทุกขมสุข เวทนาแล้ว ธรรมไหลไปสู่ธรรมก็เข้าสู่อุเบกขาเจ้าค่ะ เข้าสู่อุเบกขาตอนนี้ก็ เป็นอุเบกขาปราโมทย์เจ้าค่ะ
สาธุ
จิตควรแก่การงาน จิตอ่อนจิตปราศจากนิวรณ์ จิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้ว ข้าพเจ้าก็อ่าน อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะเจ้าค่ะ
สาธุ
1/2/2 นะเจ้าค่ะ
สาธุเก่งมาก
เมื่ออ่านจบแล้ว ข้าพเจ้าก็ ข้าพเจ้าก็ เดินมาวิธี สี่องค์ธรรมเป็นรอบแห่งการเจริญเจ้าค่ะ
สาธุ
อยู่เจ้าค่ะ
สาธุใช้เวลานานเท่าไหร่ครับท่านวินิจ
เรื่อยเจ้าค่ะ ใช้เวลาก็นานเจ้าค่ะ
ประมาณ7 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
<laughs> นิดเดียวเจ้าค่ะไม่มาก
ก็ถ้าบอกนานก็เลยเพิ่มให้หน่อย เขาใช้เวลาเท่าไหร่1 ชั่วโมง
เจ้าค่ะ
สาธุแล้วเข้าฌานใช้เวลาเร็วไหม1
ประมาณนั้น
2 3 4ที่จะเข้าไปอนุโลมปฏิโลมก่อนจะถึงตรงที่ อินทรีย์ภาวนาสูตรใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลา ไม่นานเจ้าค่ะ
อ๋อไม่นานที่เท่าไหร่ครับ10 นาที5 นาที
ก็
ครึ่งชั่วโมง
ก็ประมาณนั้นแหละเจ้าค่ะก็ไม่ถึงปี
แต่ไม่ถึง 20 นาที
ไม่ถึงเจ้าค่ะ ไม่ถึงเจ้าค่ะ
โอ้โห ไม่ถึง20 นาทีสามารถเข้าถึงอินทรีย์ภาวนาสูตรได้เลยเหรอ
ก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะเจ้าค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะอ๋อ
เจ้าค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญนะ ชำนาญในจิตสูงมาก เพราะว่าเขา
ประมาณนั้นเจ้าค่ะ
ว่าต้องไปหยุดข้ามกระโดดสลับด้วยนะในชาติ
เจ้าค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8ยังมีโมก1 ถึง 7ถึงจะมาเริ่มอินทรีย์ภาวนาสูตร
เจ้าค่ะ
เก่งมากครับเก่งมาก เอาละดีแล้วดีแล้วก็เดินมาวิธีต่อไปเนาะ แล้วมีคำถามไหมครับวันนี้ท่านวินิจบุญป้า
ข้าพเจ้าก็ ทำแบบนี้ ก็ถูกแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกแล้วถูกแล้วนะนี่ก็ถูกต้องแล้วก็เดินมาอย่างนี้แหละจนกว่าท่านจะ ท่องพระสูตรจบพอท่องพระสูตรจบก็จะแค่กำหนดชื่อ ใช่ไหมครับกำหนดชื่อพอกำหนดชื่อแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแล้วธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรมเอง
เจ้าค่ะ
ชื่ออินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะเมื่อท่านท่องจบท่านอาจารย์ วิบูลย์ลักษณ์ก็จะรับรองท่านวินิจบุญปั้น พอท่านอาจารย์วิบูลย์ลักษณ์ ใช่ไหมรับรองท่านท่านก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่ต่อไปก็จะไม่ต้องท่องก็ใช้แค่กำหนดชื่อ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะและธรรมจะไหลไปสู่ธรรมเขาก็จะเข้าสู่ระบบ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อุเบกขาสัมโพชฌงค์ใช่ไหมแล้วก็ไหลไปสู่
เจ้าค่ะ
ลมอาสาสะปัสสาสะดับก็คือทุกขาไม่มีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือท่านก็ถึงจะ บรรลุในส่วนนี้ได้
เจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ
อ๋อเจ้าค่ะ
ก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นตอนต่อไป มีอะไร อาจจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
จะถามท่านอาจารย์ว่า ที่ข้าพเจ้าได้อ่านมานะเจ้าค่ะ ก็ เหมือนอย่างกับ ว่าข้าพเจ้าเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจไอ้เรื่องของการปฏิกูลไม่ปฏิกูลเนี่ยเจ้าค่ะ
อ๋อ มีเรื่องเดียวเนาะมีเรื่องอื่นไหม
เจ้าค่ะ ไม่มีเจ้าค่ะ
โดยรวม การปฏิกูลไม่ปฏิกูลก็คือ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
สิ่งที่เป็น อธรรมก็คือธรรมที่เป็นกิเลสทั้งมวลทุกอย่าง
อ๋อ
เช่นการเดินมรรคผิด
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมหรือกิเลสทั้งหมด ที่เกิดขึ้นความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีนันทิทั้งหลาย
อ๋อ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อ๋อ
ตัณหาที่คอยกระซิบ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมครับความตื่นเต้นความประมาทความกลัวความอยาก
อืม
นะครับสิ่งที่เป็น ฌานที่เข้าผิด ใช่ไหมครับหรือเป็นวิชาที่ ไม่ใช่วิชาของพระองค์เป็นอวิชชาในความไม่รู้
อ๋อ เจ้าค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลทั้งหมด
อ๋อ
เพราะ
เจ้าค่ะ
เราจะไม่เอานะเป็นอาธรรม
อ๋อ
ไม่ใช่สัจจะ ใช่ไหมเราก็ต้องกลับมาเรียน ธรรมของพระองค์โดยตรง ใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
เป็นธรรมของพระองค์ซึ่งเป็นสัจธรรม ใช่ไหมครับก็คือความดีกับความชั่วนั่นแหละเราต้องทิ้งความชั่วทั้งหมด
เออ
และ
เจ้าค่ะ
ดีก็ไม่ยึด แต่แม้เมื่อทิ้งชั่วแล้วจะไปยึดดีก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยดีอีกไม่ยึดดี
อ๋อ
ก็เท่ากับอะไรท่านต้องอยู่มัชฌิมาอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
อ๋อเจ้าค่ะ
เห็นไหมถ้าท่านไปยึดดียึดชั่ว ก็มีตัวตน
เออ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นธรรมพระองค์ก็ไม่ยึดทั้งดีไม่ยึดทั้งชั่วแต่ว่าเราต้องปล่อยชั่วก่อน
เจ้า
เพราะนั้นเรามาเรียนรู้ชั่วและดีก็คือ ธรรมของพระองค์ธรรมที่เป็นธรรมของพระองค์แล้วก็อาธรรม ก็คือธรรมที่เป็นกิเลสกับไม่มีกิเลส
อืม
นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
อ่า
นั่นก็คือสิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละปฏิกูลท่านชอบเหรอ ท่านชอบวิชาเรียกลมเรียกฟ้าฤทธิ์ทั้งหลายชอบเหรอ
ไม่ชอบ ไม่ชอบเจ้าค่ะ
ในเวลาเราไม่ก็นั่นก็คือสิ่งไม่ดี หรือไปเกลียดคนนี้ไปพยาบาทโกรธคนนั้นชอบเหรอ
อืม
นะเห็นไหมเพราะสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครเอาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้พอเรียนรู้ปุ๊บเราก็ปล่อย
อืม
ในความที่เราไม่รู้ พอเสร็จแล้วเราก็ไม่ยึด ในความที่เรารู้และไม่รู้ อยู่ที่มัชฌิมาหมดความรู้เอาไปไม่ได้
เออ
นะครับเข้าสู่ระบบนิพพานไม่ได้ ใช่ไหมแต่ก็ต้องเรียนรู้ก่อนไงพอเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในรู้แล้วก็ปล่อยในความรู้ก็พุ่งถึงให้เรียนอดีต เรียนรู้อดีตแล้วก็อยู่ปัจจุบันแล้วก็ไปเรียนรู้อนาคต แล้วก็ปล่อยทั้งปัจจุบันอนาคต อดีตอดีตปัจจุบันอนาคตก็ต้องปล่อยหมดปล่อยแล้วก็อยู่กับปัจจุบันปล่อยปัจจุบันแต่ก็ไม่ยึดปัจจุบัน เห็นไหมครับธรรมพระองค์ก็จะเข้าสู่ระบบนี้นะเข้าใจยางแบบนี้
เจ้าค่ะ เออ เออเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ คือ
เชิญเลยครับ
ครับคือเข้าใจแล้วค่ะ คือปฏิกูลไม่ติดปฏิกูลเนี่ย ก็แรกก็ไม่เข้าใจนึกว่าเป็นของ ที่ มันเป็น กองขยะอะไรอย่างหนึ่งที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็คือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามธรรมพระองค์นั่นแหละ
อ๋อเจ้าค่ะ
ก็คือหันมาปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง
อ๋อ เจ้าค่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
เมื่อถูกต้องตามสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงแล้วเนี่ย ท่านก็จะ ปราศจากราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกาลังเล เขาก็จะไม่ไปยึดตรงนี้ละ
อ๋อ
ปัญหาที่คอยกระซิบใช่ไหมความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวก็จะไม่สนใจตรงนี้แหละและก็ไปมิก็จะไม่ยึดตัวตน
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านถึงเดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมกันนี่เพื่อให้รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆแท้ๆ ไม่ใช่รู้จักแต่บทพยัญชนะ
เจ้าค่ะเออ
นั้นก็ต้องมารู้จักความไม่เที่ยงมันเป็นยังไง ไม่ยึดตัวตนมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวพอท่านผ่านตรงนี้ได้ท่านก็จะเป็นบุคคลไร้สมอง พวกสมองกลวง
เจ้าค่ะ
พวกไม่มีสมอง นะครับแต่ไม่ใช่คนเพี้ยนหรือคนเสียสติเป็นผู้ที่โล่งว่างเปล่าไปหมดไม่ยึดไม่ติดในสภาพธรรมทั้งระบบ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแม้ตัวตนก็ปล่อยไม่ยึดแม้คู่ครองแม้ สมบัติพัสถานใช่ไหมลูกทั้งหลายก็จะไม่ยึดอีกต่อไป
เจ้าค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ ความไม่มีอย่างแท้จริงก็คือปล่อยวางในสภาวะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ครับในอัตตาหนึ่งอัตตาสองอัตตาสามก็เริ่มไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้น
อ๋อ
นะครับจนกระทั่งถึงชั้นอเนชสมาบัติก็จะเป็นสภาวะที่ปล่อยทั้งหมดในอัตตาสาม
เออเจ้าค่ะ
ในการเวียนรอบ การ มีวนรอบอาการ12เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นบริบูรณ์ ในชั้นอเนชสมาบัติ นะครับอันนี้ชั้นนี้ก็เข้ามาเรียนรู้แบบนี้ก่อน
อ๋อเจ้าค่ะ
นะของง่ายๆทำกันยากหมดใช่ไหม มีคำถามเพิ่มเติมไหม
เออไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
ไม่มี
ก็
ดีแล้วดีแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงหลังจากที่อธิบายฟังแล้ว
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะเขารู้สึกว่าโล่ง ในคำที่ว่าปฏิกูลไม่ปฏิกูลเนี่ยเจ้าค่ะ
โล่ง อ๋อเข้าใจแล้วแทงใจอยู่ตั้งนานแล้วแหมตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์แทงใจมันไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสักทีเนาะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
มันคลุมเครือ ตอนนี้ชัดเจนยัง
ชัดเจนแล้วเจ้าค่ะโอ้
เจนแล้วเนาะ
สาธุกับ
จริงท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ท่านก็อธิบายแบบนี้แหละแต่ว่า
อธิบายแล้วเจ้าค่ะ
เหตุที่ท่านยังเป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากอินทรีย์ไง อินทรีย์ที่เวลาขึ้นทำใหม่ก็จะเหมือนเด็กอ่อนนอนหงาย ต้องพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกอธิบายแล้วอธิบายอีก นะท่านก็ต้องเดินมรรคใช่ไหมเดินมรรคแล้วเดินมรรคอีกจนกระทั่งอินทรีย์เขาบริบูรณ์ เมื่ออินทรีย์เขาเริ่มแข็งแรงเขาก็จะเริ่มเข้าใจขึ้นเข้าใจจากไหนเข้าใจจากการท่องพระสูตร ในการอ่านพระสูตรพอรู้จักพระสูตรไปเรื่อยรู้จักพระสูตรเขาก็จะเกิดสภาวะขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งในที่สุดเขาก็จะ
เจ้าค่ะ
ถึง การดับในยะที่หนึ่งในยะที่สองในยะที่สามเป็นลำดับ นะ
เจ้าค่ะ
ก็สบายใจได้ครับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ศรีสุดท่านพาไปนิพพานได้ก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วง
โอ้ท่านก็อธิบาย ละเอียดเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็
ละเอียดอยู่แล้วแต่ว่าต้องรออินทรีย์ไงตอนนี้ผู้เดินมรรคเนี่ยโอ้ยรู้เข้าใจแต่ว่าผู้มีความเพียรก็จะเกิดความร้อนเนี่ยความอยากรู้ที่มีอยู่ในตัวตนนั่นแหละ แต่ไม่แสดงอาการก็แสดงอาการในคำพูดในความรู้ที่ต้องเข้าใจ บวกกับความรู้ของท่านที่มีในตัวท่านก็ต้องเป็นคนที่ รู้จริง รู้จริงใช่ไหมพอรู้จริงแล้วถึงจะปฏิบัติได้ถ้ายังรู้ไม่จริงไม่ชัดท่านก็ยังปฏิบัติไม่ได้ไม่ถูก อันนี้ก็เป็นอุปนิสัยของท่าน ที่มีมาคือให้รู้ให้ชัด แต่ถ้าไม่ชัดท่านก็ยังรู้สึกมันยังไม่หมดมันยังมีอยู่ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นแล้วค่ะ คือเหมือนตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเลย
ก็จะรู้เรื่องอะไรเลย แต่ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
<laughs> รู้บ้างแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ ตกลงท่านอายุเท่าไหร่แน่เนี่ยตอนนี้ท่านวินิจบุตรบุญปันเนี่ย
ก็แค่82นะเจ้าค่ะ
อะไรนะ12เองเหรอ
82นะเจ้าค่ะ
อ๋ออายุ12ก็เป็นเด็กหญิงสิ ใช่ไหมท่านวินิจบุตรบุญปั้นเนาะผู้เดินมรรคในระดับอะไรครับ
อินทรีย์ภาวนาสูตรเจ้าค่ะ
แบบอริยะนะครับอายุถึง82แล้วก็ยังเดินได้สู้กันได้นะ สังขาร
โอ้โห
ก็เป็นเครื่องต่อสู้ชั้นเลิศ
เจ้าค่ะ สังขารนี่ สู้กันยิบตาเลยเจ้าค่ะ
สู้กันยิบตาไม่ยอมแพ้สู้ก็ไป
เจ้าค่ะ
เรามันไม่ตายเราก็ตายใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ก็ลองให้กิเลสยอม
ก็ข้าพเจ้าก็มีกิเลสมันกระซิบ โอ้จะตายแต่ละมั่งยังไม่ท่อง อินทรีย์ภาวนา สูตรนี่เลย นึกอย่างนี้เจ้าค่ะ
สาธุอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาเขาก็หลอกท่านไปวันๆมันฟุ้งซ่านเนี่ยเพราะเขาต้องทำแบบนี้แหละให้ท่านติตึกให้ท่านวิตกวิจารก็เดินมาวิธีเดียวทำดับอย่างเดียว
ฟุ้งซ่านไป ฟุ้งซ่านไป เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเขา
เจ้าค่ะ
เขามีหน้าที่หลอกท่านดึงท่านออกจากระบบ ในการเดินมรรค ครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่ให้ท่านเข้าสู่ระบบอมตะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
มันก็ต้องสู้กันดิมันไม่สู้กันได้ไงหรอก ใช่ไหมระหว่างนี่ไงธรรมะกับอธรรมปฏิกูลไม่ปฏิกูลนี่แหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมพวกเขาก็เป็นพวกปฏิกูล มา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็เป็นอมตะเป็นพวกที่ไม่ปฏิ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะสาธุ
แม้ของง่ายๆทำกันยากหมดเอาแล้วนะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวินิจบุญปั้น เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณอาจารย์เจ้าค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
สวัสดีเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ